สบายดีทุกคน มูสิมา reaction เพลงของ YounGohm เนาะชื่อเพลงชื่อไฟเย็นจากที่ว่ามีคนขอ เขามาเนาะมีคนขอเขามาให้โม reaction เพลงนี้เนาะเดี๋ยวโมสิพาคนไปฟังกันเลยเนาะว่า สิม่วนส่ำใดเนาะ ไปฟังกันทุกคนบ่อยากเว้าหลายเจ็บคอ MV บ่มีหยังเนาะ
ไอ้คนอย่างฉันมันจะไปรักใครเป็น หัวใจของฉันมันเป็นเหมือนดังไฟเย็นครั้งแรกที่เธอสัมผัสมันอาจจะดูอบอุ่นใจแล้วมันก็หนาวเหน็บ ไม่รู้มันเป็นเพราะเหตุใดจริงๆไม่ว่ากี่ครั้งและกี่คราวรักใครกี่คนก็ปวดร้าวฉันภาวนากับหมู่ดาวอยากให้มีสักคนที่อยู่ยาว เฝ้าภาวนา to the moon ร้องไปผ่านเสียง auto-tune ฉันน่ะไม่เข้าใจเลยฉันน่ะแค่เคยรักเธอหรือว่าไม่เคยรักเลยทำไมตอนเธอไปฉันไม่ร้องไห้เมื่อว่ามันไม่เสียใจกับทุกสิ่งที่เสียไปหรือว่าต้องอยู่คนเดียวไปจนวันตายกว่าวันนั้นก็คงไม่นานฉันก็แค่ต้องอยู่กับความอ้างว้างมันไปอย่างนี้ หรือว่าฉันมันไม่มีหัวใจอย่างที่ใครก็พูดกันแต่เธอรู้บ้างไหมฉันพยายามแต่มันทำไปเท่าไรก็ไม่มีใครเข้าใจลึกลงไปข้างในมันทรมานดีแล้วที่ปล่อยเธอนั้นไป ไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับคนอย่างฉันต่อไปอย่างนี้ รักเอ๋ยรักเป็นเช่นไรช่วยบอกฉันที ทำไมถึงเจ็บหรือดีในทุกที่เศร้ามองอารมณ์รักเอ๋ยรักรักเป็นเช่นไรช่วยบอกฉันหน่อยอย่าปล่อยให้ฉันนั้นคอยใจลอยกับรักอย่างนี้ฉันน่ะแค่เคยรักเธอหรือว่าไม่เคยรักเลยทำไมตอนเธอไปฉันไม่ร้องไห้เมื่อว่ามันไม่เสียใจกับทุกสิ่งที่เสียไปหรือว่าต้องอยู่คนเดียวไปจนวันตายกว่าวันนั้นก็คงไม่นาน ฉันก็แค่ต้องอยู่กับความอ้างว้างมันไปอย่างนี้ หรือว่าฉันมันไม่มีหัวใจอย่างที่ใครก็พูดกันแต่เธอรู้บ้างไหมฉันพยายามแต่มันทำไปเท่าไรก็ไม่มีใครเข้าใจลึกลงไปข้างในมันทรมานดีแล้วที่ปล่อยเธอนั้นไป ไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับคนอย่างฉันต่อไปอย่างนี้
เสาทุกคน เพลงเสาเนาะ
ฉันอาจแค่เคยรักเธอหรือว่าไม่เคยรักเลยทำไมตอนเธอไปฉันไม่ร้องไห้เมื่อว่ามันไม่เสียใจกับทุกสิ่งที่เสียไปหรือว่าต้องอยู่คนเดียวไปจนวันตายกว่าวันนั้นก็คงไม่นาน ฉันก็แค่ต้องอยู่กับความอ้างว้างมันไปอย่างนี้ หรือว่าฉันมันไม่มีหัวใจอย่างที่ใครก็พูดกันแต่เธอรู้บ้างไหมฉันพยายามแต่มันทำไปเท่าไรก็ไม่มีใครเข้าใจลึกลงไปข้างในมันทรมานดีแล้วที่ปล่อยเธอนั้นไป ไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับคนอย่างฉันต่อไปอย่างนี้
มักเสียงนี่ ทุกคนโมได้ฟังจบไปแล้วเนาะรู้สึกว่า ม่วนอีหลีเพราะว่าโมให้โมมา reaction มันฟังแล้วม่วนเนาะแล้วก็อินแบบได้อารมณ์ได้ความรู้สึกอีหลีเนาะ เป็นเพลงนี้คล้ายแบบว่าความหมายของมันหั้นนะทุกคนแบบคล้ายว่าทุกคนเบิ่งหั้นน่ะอาจจะบ่รู้อาจจะเบิ่งคนแบบเย็นชาเนาะแบบบ่รู้จักว่าความรักเป็นจั่งใดรักอาจจะรักไผบ่เป็นแต่ความรักมันเป็นแนวใดเรายังบ่รู้ซี้นะรักไผก็เจอแต่แบบความเจ็บช้ำเนาะความแบบ ในชาตินี้หั้นนะความหมายว่า จะสิได้อยู่คนเดียวตลอดไปบ่ความหมายของเพลงหั้นนะเพราะว่ารักไผบ่เป็นเนาะเพราะว่าเป็นคนเย็นชาเป็นคนแบบว่า ขายของเพลงคือเพลงนี้ไฟเย็นเนาะแบบคือคนบ่มีหัวใจหั้นนะทุกคนแต่ว่าเราบ่รู้เนาะคนอื่นเขาบ่รู้นำเราหั้นนะเพราะว่าเขาเบิ่งเราแต่ภายนอกหั้นนะว่าเราบ่มีหัวใจรักไผบ่เป็นอันที่จริงแล้วเราอาจจะเป็นคนที่ ฮักคนเป็นเนาะฮักเป็นเนาะแต่เข้าใจความรู้สึกคนเป็นด้วยกันเนาะแต่ว่าคนหันบ่เข้าใจเฮานะทุกคนเฮาอาจจะได้อยู่คนเดียวเนาะเป็นแนวนี้ว่าเขาทุกคนส่วนหลายเขาบ่มักคนเย็นชาหรือว่าฮักคนบ่เป็นเนาะคบไผก็ได้เจอแต่ความอกหักความล้มเหลวเนาะเพราะว่าเฮาฮักคนบ่เป็นหั้นนะ แต่ว่าอันที่จริงนี่ความหมายของเพลงนี้ฮักเป็นทุกคนฮักเป็นเนาะแต่เข้าใจอีกเนาะแต่คนเฮาเบิ่งเฮาหั้นว่าเฮาฮักบ่เป็นนะมันเพลงความหมายนี่เศร้าแรงเนาะหมู่ฟังไปก็ รู้สึกแบบ ได้อินนำเพลงเนาะแล้วก็เศร้าความหมายนี่ดีเนาะเพลงนี้เนาะ นี่เนาะก็คือความหมายเพลงเนาะหมู่ก็เว้าผิดประการใดก็ขอโทษนำทุกคนเนาะเพราะว่า หมู่ก็เข้าใจบ่ได้หลายนะก็เข้าใจประมาณหนึ่งเนาะประมาณเพียงนี้เนาะแต่ก็มา reaction ให้ทุกคนได้ฟังแล้วเนาะ เพลงความหมายของมันได้ส่ำนี้ <laughs> แล้วทุกคนเนาะถ้าอยากให้หมู่ reaction เพลงหยังหั้นนะก็ขอกันเข้ามาหลายเลยเนาะคอมเมนต์หยังเนาะ เดี๋ยวหมู่สิจัดให้เนาะ <laughs> บ่ว่ากันเนาะขอเพลงหยังก็เข้ามาหลายเลยแต่ว่าเนาะสำหรับเพลงนี้เนาะหมู่ให้ทุกคนไปฝากไปติดตามหรือว่าไปฟังเนาะเดี๋ยวสิมักสิติดใจคือหมู่เนาะ มักอีหลีเนาะเดี๋ยวหมู่สิกลับไปฟัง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 ฟังหลายๆหอบเนาะแต่ก็ไปฟังความหมายแม่เนาะเพราะว่าหมู่ได้ฟังไปหอบหนึ่งก็ยังรู้สึกว่าโอ้ความหมายนี่คักเว้ยดีเว้ยเดี๋ยวหมู่สิกลับไปฟังอีกนะอยากฝากทุกคนไปฟังแล้วก็ไป ติดตามแล้วก็ไปติดตามหมู่นำเนาะแล้ว ขอบใจเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิป reaction เพลงของ YounGohm ไฟเย็นเนาะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าเนาะ